สวัสดีครับผมมาพบกับผมนะครับ Shinee Detective นะครับกับเกม Digimon Master Online อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาฟัก Digimon หนึ่งตัวนะครับ ให้ทายว่าเป็นตัวอะไรนะครับผมนี่ผมซื้อช้อปปิ้งไข่มาแล้วในช่วงหนึ่งแถมหนึ่งนะครับมาเรามาสแกนกันเลยดีกว่าว่าได้ระดับที่เท่าไหร่อ่าตัวนี้คือกิลมอนเคออสดุกมอนนะครับ ไป ลุยเลย อือชะโอ้ระดับสาม สุดยอด <laughs> เรายังมีอีกตัวหนึ่งนะครับ มา สุ่มกันดีกว่า ไปเลยน้องหนึ่งเฮียโอ้ระดับสามสองตัว คุ้มมากๆเลยเขาบอก เขาบอกเพื่อนๆเลยว่ามันคุ้มมากๆ <laughs> อะไรมันจะช่างยากเย็นอะไรขนาดนี้ ไป เรามาฟักระดับห้ากันดีกว่า ปึ๊บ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  อ่าเรามาดูกันว่า Chaos Dukemon ของเราจะอยู่ระดับอะไรไปเราไปที่เครื่องฟักกันเลย โอ้ผมลืม อุปกรณ์สำคัญนั่นก็คือ backup นี่เองนี่ครับ เตรียมมาให้หมดเลย เราเข็ดจากครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเราใส่ backup ผิด มาครั้งนี้เราจะ ไม่ใส่ผิดแล้วครับ ไปเลยแล้วเราก็ใส่ backup สี่นะครับ backup สี่ Data ระดับกลางลุย โอ้ ใส่ backup สี่นะครับ โอ้ยังไม่ได้เลย เฮ้ย โอ้โห อึดมากอ่ะ เราขอเปลี่ยน แนวนะครับ โอ้อึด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 เกินอึดเกิน ไปลุย backup ระดับสี่นะครับ Data กลางลุย อ่า ต่อไป backup ระดับห้านะครับ นี่ Data กลาง โอ้ยหกอัน โอ้เหลือห้าอันแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้เหลือสี่อัน ทุกคนช่วยด้วย ทุกคน มันกินเราไปเยอะมาก ทุกคน เกลี้ยงเลย เต็มเต็ม แบ็คห้าเราหมดเกลี้ยง นี่เป็นแบ็คสี่อ่ะ ดูตู้จะมีคนกดจะมีคนเหมาตู้ไหม งั้นเราไปเหมาตู้อีกไหม ไป เหมาตู้อีกดีกว่า ไปเลยไปเลยไปเลยทุกคนทุกคน เราต้องเหมาตู้ เหมาตู้ให้หมดเลยครับทุกคน ไป ลุย มาดูกันว่าในตู้นี้จะได้ตัวอะไรกันบ้าง ได้อะไรกันบ้างนะครับ ไป รัวๆเลยครับ เป้าหมายเราคือ backup ดิจิทามะระดับห้านะครับ สิบอัน แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง โอ้โห สุดยอดมากเลย หนึ่ง ศูนย์ โอเค ภารกิจเราสำเร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผู้เล่นทุกคนมี จิตสำนึกและมีมารยาทดีๆ มารยาทดีมากๆอ่ะ รอให้เราหมุนตู้เสร็จก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ เห็นไหมครับ คิวต่อไปเขาก็ไปเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม นี่คือสังคมเกมที่เราต้องการนะครับ มาเรามาดูกัน นี่นะครับผม ของต่างๆ ที่เราได้มานี่นะครับ ที่เราต้องการก็คือ backup ระดับ ห้าสิบ อันนะครับ มีไข่ สี่ห้า ด้วย Memory Skill Data กลางเต็มเลยนะครับ มีการ์ดเปิดผนึกการ์ดปิดด้วย นี่นะครับ ข้อดีของ D Code Card ที่เราลงเดวิยากันนะครับ ฉะนั้นลงกันเยอะๆนะครับ ไป เรามาทำ ผลวิจัยให้เรา เรามาทำผลทดลองให้สำเร็จกันดีกว่านะครับ ผลทดลองนี้ก็คือฟักเจ้า Chaos Dukemon ให้สำเร็จนะครับ โดยการใส่ backup ระดับ ห้า ไปและ Data กลาง ฮึบ โอ้โห ยังไม่ได้อีก เดี๋ยวตะกัง โห อึดมาก โห มีแววว่าจะจะไม่รอดแน่เลยอะเรา ดาตากลางมังกรเหรอ ขอเดินวนก่อนได้ไหม หนึ่ง สอง สาม เย้ โอ้ my god เย้ ดีใจมากๆสำเร็จแล้ว เสียแบ็คห้าไปกี่อันเนี่ย เสียไปห้าอัน เอ้ย มากกว่าห้าอันเลยนะ เสียไปสิบสองอันเลยนะ ผมมีแต่ก่อนอันนี้เจ็ดอันน่ะ อุ้ย มา ผมจะมาฟัก เจ้าเมกิดามอนกัน นะครับ ไป สุดยอด ทุกคน ทุกคนภาวนาให้ผมสำเร็จแล้วนะครับ มา เมกิดามอน จงตื่นขึ้น เมกิดามอน น้องหน้าเหมือนอะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนได้ไหมว่ามันคือน้องน้องคือตัวแบบไหน เมกิดามอน อ้าว ตั้งชื่อไม่ได้เฉย เมจิ ดา เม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  เจ้าแม่เนกิแล้วกันเนาะ เอา เมกริ เมกิ X เขียนงี้ปะ เมกิ X ได้ไหมอะ เอาไม่ได้อีกแล้ว ตั้งชื่ออะไรที่มันได้อะ Chaos Chaos เมกิ X อ้าว Chaos Dukmon X ฮะ ผมว่ามันบั๊กอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผม เปลี่ยนก่อนนะ เย้ Chaos Chaos Dramon Chaos Megi อีกอ๋อใช้ไม่ได้ Chaos อ่ะ Chaos X เลย ไหนดูซิตัวมันเป็นยังไงอ่ะ เป็นกิลมอนอ่ะ เราไปร่างไหนอ่ะ อ้าว อ๋อ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ขอดูหน่อยครับ นี่กลายเป็นเมกิตัวนี้ ตัวนี้ต้องใช้อะไรปลดอ่ะ Digital Hazard ว้าว ทุกคนสำเร็จแล้ว สำหรับ Chaos Damon ของเรา เอาละ เดี๋ยวสวนป่าเปิดเราจะไปเวลกันนะครับ